เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้งานกันครับ Honda City ปี 2005 ครับคันนี้เป็นโฉม CX แล้วนะครับ City CX เครื่อง VTEC นะครับ 1.5 K Auto รถปี 05 ครับ จดปี 06 สีสันสวยงามๆเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้ขับดีวิ่งฉิวแน่นอนครับ สไตล์ Honda เขาเลย 79,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับก็ไปดูทดลองขับกันก่อน 79,000 บาทครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเอาไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย เบาะกำมะหยี่ครับ นุ่มสบาย สีเทา เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า สวยหรูดูดี ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านครับ พิกัดดูรถอยู่ขอนแก่น สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่ลั่นทุ่งเลยทีเดียวครับ แอมปี power เบส sub พร้อม สนใจสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ